มาครับสวัสดีครับวันนี้มาดู หลวงพ่อพิบูลนะครับ หน้าหนุ่มนิ้วลบเนื้อทองฝาบาท โอเคครับวันนี้ มาดูกันสภาพนี่คือสวยนะครับ สวยชัดเป๊ะทุกอย่าง สภาพยังสวยทุกอย่างเลยฮะ ไม่มีตำหนิแน่นอนครับองค์นี้ เขาจะเรียกว่าบล็อกกากนะฮะ บล็อกกากหน้าหนุ่ม หน้าหนุ่มนิ้วลบนะฮะเนื้อทองฝาบาทนะฮะ ออกปี35นะฮะน่าจะประมาณนี้นะฮะ โอเคเดี๋ยวผมมาดูกัน นะนี่เลยครับนิ้วลบนะฮะนี่แหละที่เขาเรียกกันว่า พิมพ์เนี่ย ที่เซียนพระใหญ่ๆเขาพูดกันนะฮะว่าเป็นเนี่ยนิ้วลบนะฮะตรงนิ้วเลยแล้วก็ตัวยันตรงนี้ ข้างบนเต็มนะฮะ นิ้วลบตรงนี้ฮะ เนี่ยตรงฝ่าเท้าของท่านไม่เต็มนะฮะ ดู ด้านขอบเนี่ยตอนที่เขาตัดเนี่ยยังมีขอบยังหลงเหลืออยู่นะครับยังมีใหม่เลยฮะ สภาพสวยออกปี35นะครับองค์รุ่นนี้องค์นี้ นี่ฮะดูเลย ดูด้านหน้ากัน โอเค นี่เลยฮะ ที่เขาเรียกว่าบล็อกกากนะฮะบล็อกกากก็คือตรงนี้นะครับตรงนี้ที่เขาเรียกบล็อกกากเนี่ย มันจะมีกากตรงนี้นะตามบล็อกเนี่ยโอเคตามนี้เลย จะเรียกว่าบล็อกกากและหน้านี่เขาเรียกว่าหน้าหนุ่มนะครับ หลวงพ่อพิบูลหน้าหนุ่มนะ บล็อกเขาเรียกว่าบล็อกกากหน้าหนุ่ม เป็นพระชื่อดังนะของจังหวัดอุดรธานี ที่คนชาวจังหวัดอุดรเขานิยมเล่นกันศรัทธากันมากนะครับ ศรัทธากันมากมีหลายรุ่นนะครับมีเก๊บ้างไม่เก๊บ้างนะครับ นี่เขาเรียกว่าหน้าหนุ่มนะครับ เนื้อทองฝาบาทนะครับ หลวงพ่อพิบูลหน้าหนุ่มนะครับดูหน้ากันนะผมมีอยู่เหรียญหน้าแก่ผมก็มีนะครับ เดี๋ยววันนี้เอาเดี๋ยวหน้าหนุ่มดูก่อนว่าผมเคยลงไปแล้วคลิปหนึ่งผมเคยลงคู่กันไปแล้วนะครับ ลงคู่กันไป2 องค์เดี๋ยววันนี้เอามาองค์นี้แยกเดี่ยวให้ดูกัน ให้ดูให้ละเอียดละเอียดกันหน่อย <coughs> นี่เลยนะครับ นี่แหละ ตรงนี้แหละที่เขาเรียกว่าบล็อกกากเนี่ยครับตรงนี้เป็นกากตรงนี้ นี่นะฮะจุดเนี่ยฮะ สภาพสวยครับ เนี่ยตรงขอบ เป็นร่องสภาพสวยครับ ดูเลยนะฮะ ชัดๆกันไปเลย ได้ดูไปด้วยกันนะครับ โอเคเดี๋ยวดูด้านหลัง ด้านหลังต่อ ดูตรงขอบก่อนนะฮะ เนี่ยตรงขอบ เห็นไหม นี่นะฮะ ยังมีขอบตัดอยู่นะครับขอบที่เป็นเศษ ที่คนปั๊มพระนะฮะที่เขาทำพระอย่างนี้ ตอนที่เขาแกะออกยังมีอยู่นะฮะยังหลงเหลืออยู่เลยนะฮะ เป็นการดูแลไว้อย่างดีนะเก็บรักษาไว้อย่างดีนะฮะ เห็นไหม ถือว่าเก็บไว้ได้ดีมากนะครับ มาดูตรงเท้ากันทีนี้ ไม่ต้องไปสนใจครับเสียงหมา โอเคครับมาดูในตรงนี้ครับตรงที่ก็ว่า นิ้วไม่เต็มนะครับนิ้ว ตรงนี้เลย เขาเรียกอะไรผมก็ลืมแล้ว โอเคมาดูกันตรงนิ้วเนี่ยตรงนี้นะ นิ้วไม่เต็ม โอเค แล้วก็ตรงยันด้านหลังดูกันชัดๆเลยครับผมจะไล่มาจากด้านล่างเลยนะฮะ มีขีดข่วนขีดอะไรก็ดู เอาให้ชัดๆเลยฮะดูกันชัดๆเลย แบบนี้เลยนะฮะอย่างนี้เลย อย่างนี้เลย นี่ถือว่าใหม่เลยนะฮะเนี่ย สภาพดีครับ ใหม่สวยเลยครับสภาพสวยขอบยังสวยดูดีทุกอย่างครับ สวยเลยสภาพสวย ก็ต้องดูกันนะครับสภาพของใครจะสวยนะฮะ ของผมนี่ก็ผมเท่าที่ดูมาในของผมเนี่ยก็ว่าโอเคนะฮะถือว่าใช้ได้นะครับ สำหรับบล็อกนี้นะครับบล็อกกากนี่นะฮะบล็อกกาก นิ้วไม่เต็มเนี่ยนะฮะบล็อกกากนิ้วไม่เต็ม ผมก็ถือว่าสวยนะครับสำหรับที่ผมดูกับของคนอื่นมานะครับดูมาในคลิปในอะไรนะฮะ โอเคครับหน้าหนุ่ม โอเคดูหน้ามันชัดๆเลย ดูตรงขอบให้ดูตรงขอบก่อนดูตรงห่วงครับดูตรงห่วง ห่วงจะเป็นแบบนี้เลยนะครับที่อยู่กับผมนะ ดูตรงขอบ นี่ก็ตรงด้านหลังเนี่ยตรงเจาะยังเหลืออยู่เลยนะฮะ เหลืออยู่ โอเค ขอบ โอเคครับ สวัสดีครับ